ทุกคนมีเมนูแซ่บมา กินอีกแล้วนะพี่เป็ดพากินวันนี้ก็กินตำ ข้าวโพด อร่อย
สวัสดีทุกคน กับข้าวบ้านๆสวนคุณยาย สวัสดีทุกคนพบกับ Luckyduck โชคดีมีเป็ดและพี่เป็ดอีกแล้วนะนี่ทุกคน วันนี้พี่เป็ดก็พาทุกคนนี่ มากิน ตำแตงข้าวโพดนะทุกคนนะ พี่เป็ดตำเองเลยนะเนี่ยไปเราไปกินกันเลย
สวัสดีทุกคนพบกับ Luckyduck โชคดีมีเป็ดและพี่เป็ดอีกแล้วนะนี่ทุกคนวันนี้พี่เป็ดก็จะพาทุกคนมากินนี่นะ ตำแตงข้าวโพดนะทุกคนนะก็คือตำข้าวโพดนะทุกคน ไปชิมกันแล้ว ไก่เจาะมีหอยเจาะด้วยนะทุกคน น้ำไม่ต้ม จับ ข้าวโพดนี้เราก็ต้มเองนะทุกคนนะ ก็เอามาฝานใส่ลงไป มีอะไรก็ตำกินได้นะทุกคน ประมาณนี้ กินคำใหญ่ๆจังแซ่บ ผักหอมเปรย์ ผักชีลาว ผักชีลาว อันผักต้ม เผ็ด เผ็ดแต่ว่าแซ่บหลายหลาย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Luckyduck โชคดีมีเป็ดให้กับพี่เป็ดด้วยนะทุกคน เราพบกันใหม่กับพี่เป็ดพากิน กับเมนูแซ่บเมนูหน้า สำหรับเมนูนี้บ๊ายบาย ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวกินต่อด้วย อร่อยเผ็ด กินหมดทุกวันอ่ะ เอา